สวัสดีครับจาก ทเรซซิ่งช็อป นะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวการประกอบชุดล้อนะครับ ของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับนี่ ล้อเดิมนะครับเป็นล้อแม็กนะครับก็มีน้องๆนะครับแถวบ้านนะครับ บอกว่าพี่ครับผมอยากได้ชุดล้อฟาคอนเอาสีดำนะครับพร้อมกับดุมนะครับหน้าหลัง แต่ยางนะครับผมเอาเส้นเดียวเป็นสอง สอง ห้า สิบเจ็ดนะครับพร้อมกับยางในอย่างละเส้นพอนะครับผมอ่า นี่เลยนะครับ เพราะว่าผมจะเอายางหลังไปใส่ล้อหน้า ผมจะเอายางล้อหน้ามาใส่ล้อหลังแล้วจะเอาตัวนี้นะครับไปใส่ล้อหน้านะครับผม อ่านี่นะครับผมเพราะว่ายางของ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่ติดมากับรถนะครับรุ่นล้อแม็กนะครับแล้วก็รุ่นทั่วไปนะครับหน้า ขอบล้อหน้านะครับยางในยางนอกล้อหน้านะครับก็จะเป็นเบอร์ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ สิบเจ็ด ล้อหลังก็จะเป็นเบอร์ แปดสิบทับเก้าสิบ สิบเจ็ด นะครับค่อนข้างใหญ่นะฮะ น้องเขาก็เลยว่าจะเอายาง ล้อหลังนะครับยางล้อหน้านะครับโอ้พูดไม่ถูกสักทีนะครับ เจ็ดสิบ เก้าสิบ สิบเจ็ด ไปใส่ล้อหลังแล้วก็จะเอา หกสิบทับร้อยสิบเจ็ด ตัวนี้ไปใส่ล้อหน้านะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ช่างเขาสารก่อนนะครับ อ่า ทึบ อ่า นี่ก็เป็นดุมของยาซากิอ่าเป็นดุมแท้นะครับอะไรแท้นะฮะ อ่าเป็นสินค้าไทยนะฮะ นี่ นะครับ อ่าแล้วก็มาดูข้างหลังกัน เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใช้ด้วยกันได้นะครับ นี่นะครับผม สำหรับชุดล้อแล้วนะครับในแต่ละวันนะครับร้านทอเรซซิ่งช็อปเราก็ ตั้งกัน ทุกวันนะครับอย่างไม่มี น้องๆสั่งเลยนะครับก็ประมาณ หนึ่งคู่นะครับได้ตั้งแน่นอนนะครับต่อวันนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับแนวโน้มก็มีแล้วนะครับสองคู่ชุดนี้นะครับและอีกชุดหนึ่งนะครับก็ กำลังจะตามมานะครับขอบล้อฟาคอนสีดำเหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับขอเวลาสัก หนึ่งชั่วโมงนะครับ สำหรับซี่ด้านหลังนะครับเราก็จะใช้ หนึ่งห้าเจ็ดเหมือนเดิมนะครับเป็นเบอร์เก้านะครับ เป็นซี่ตัวใหญ่เลยนะครับผมนี่หนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็น หนึ่งแปดสี่นะครับเหมือนเดิมนะฮะใช้เบอร์เก้านะครับนี่นะครับผม ตัวหน้านี่ตัวหลังนะครับ อ่า ผมจะร้อยซี่ก่อนนะครับ อ่าทีนี้นะครับก็เสร็จ ทั้งสองวงแล้วนะครับ ก็ รอการ ขึ้นเขียงและก็ตั้งนะครับ ตั้งศูนย์นะครับอ่ะทีนี้ ขอเวลาสักห้าสิบนาทีนะครับวงละยี่สิบห้านาทีนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งวงนะฮะ อ่าตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดล้อของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เป็นขอบล้อฟาคอนสีดำนะครับผม เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอ่าหากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับให้ประกอบให้นะครับ ก็สามารถทักสอบถามนะครับทางเพจหรือทางไลน์นะครับได้เลยนะฮะ ไม่ว่าพี่ๆน้องๆจะเอาสี แบบไหนนะครับก็มีด้วยกันสิบสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีทองอ่อนทองเข้ม สีม่วงสีฟ้าสีชมพูสีดำโอ้เยอะแยะมากมายนะครับก็สามารถทักสอบถามได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ